ไปดูเรื่องใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ หลังจากที่เกิดเหตุคาร์บอมที่จังหวัดยะลาไปเมื่อวันอาทิตย์ แล้วก็ยังมีระเบิดตามมาอีกหลายครั้งนะคะ เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อไปติดตามแนวทางการแก้ไขปัญหาภาคใต้ หลังจากเกิดเหตุระเบิด แล้วก็มั่นใจนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการกอรมน พร้อมด้วยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ภาคใต้ค่ะไปติดตามแนวทางการแก้ปัญหาความรุนแรงหลังเกิดเหตุระเบิดกลางเมืองยะลาทำให้มีผู้เสียชีวิต1คน และได้รับบาดเจ็บหลายคน ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่ 4 คนใหม่เพราะเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว เดี๋ยวฟังจากผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ให้ดีด้วยผมไม่ต้องไปปกป้อง คนระดับเป็นแม่ทัพเนี่ยเขามีความดีเขามีฝีมือมีความรู้ความสามารถที่จะป้องกันตัวเองผมไม่ต้องไปปกป้องเขาหรอก เขาอยู่รอดปลอดภัยไปถึงเป็นแม่ทัพเนี่ย
คือไม่
ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ
ได้ว่าเปลี่ยนแม่ทัพนะครับ แต่แปลกใจว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นภาย
ก็เพราะว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงอะไรล่ะมันเป็นวันใกล้ของอะไรก็เป็นอย่างนี้ทุกปีแล้วใกล้วันสงกรานต์ไหม เขาก็พยายามจะทำให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากการท่องเที่ยวนะมันก็มีหลายส่วนที่จะทำให้เกิดอันนี้ท่านก็รู้อยู่ดีอยู่ นะว่ามันก็อาจจะมีคนที่ไม่ต้องการให้คนมาเที่ยวในภาคใต้ในช่วงสงกรานต์หยุดหลายวันเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นอันที่สองธุรกิจที่โดนก็เป็นธุรกิจไทยพุทธส่วนใหญ่ นะก็ต้องการให้คนไทยพุทธเนี่ยออกจากนอกพื้นที่ นี่คือประเด็นหลักๆที่เขาต้องการ
ผู้บัญชาการทหารบกนะคะยังระบุด้วยว่าการทำงานของฝ่ายความมั่นคง มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน แล้วก็เชื่อว่าผู้นำหน่วยในพื้นที่จะปรับแผนการปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ พร้อมยืนยันว่าการก่อเหตุไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนตัวคณะเจรจา เพราะการเจรจานั้นเป็นเพียง1ใน9ยุทธศาสตร์เท่านั้นเดี๋ยวฟังอีกครั้งจากทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
เจรจาคือเจรจา ถ้าเราไปให้ความสำคัญกับเจรจามันมากนักเนี่ย มันก็ทำให้อย่างอื่นยุทธศาสตร์อื่นมันเดินเสียหายไปหมดเพราะฉะนั้นเราเดินทั้ง9ยุทธศาสตร์ไอ้เจรจามันข้อ8ข้อเดียวไอ้ข้อ8ที่ทำยังไงมันจะทำสร้างความเข้าใจ ต่างชาติเขาก็มองว่ามันคุยกันแล้วนะมันได้คุยกันแต่มันจะเกิดเมื่อไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับ อะไร เงื่อนไขมันลดลงสองฝ่ายรับกันได้ แต่เรื่องอื่นก็เราก็ทำมาตลอดเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าเพราะการเจรจาเพราะเปลี่ยนตัวผู้เจรจาใครเจรจาก็เหมือนกันแหละ เพราะว่ามันเจรจาด้วยหลักการไม่ได้เจรจาด้วยส่วนตัว
นอกจากคณะของผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ลงพื้นที่ไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานแล้วนะคะ เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก รองนายกรัฐมนตรีพลโทภราดรพัฒนถาบุตรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจได้ลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะอยู่เคียงข้างประชาชน แล้วก็จะเร่งติดตามจับกุมคนร้ายในคดีนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
ค่ะยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่